สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้เนี่ยใหม่มาทักทายครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองยังไงเมื่อเราเนี่ยอายุมากยิ่งขึ้นเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะเพราะว่าอายุเนี่ยก็ถือว่ามีส่วนทำให้เกิดปัญหาทั้งสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณซึ่งวันนี้เนี่ยใหม่ก็ list มาถึงสี่หัวข้อปัญหาใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับมาเริ่มต้นกันที่ข้อแรกเลยนะฮะก็คือปัญหาเรื่องของผิวพรรณที่มันเกิดพวกริ้วรอยรอยตีนการอยเหี่ยวรอยย่นนะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นกับผิวของเราแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้สึกถึงความไม่มั่นใจเพราะว่าเราเองเนี่ยอยากจะมีผิวที่ดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็เราไม่อยากจะมีผิวที่ดูแก่เกินวัยนั่นเองครับส่วนอย่างที่สองก็คือปัญหาผิวหมองคล้ำเราก็เจอกับมลภาวะฝุ่นควันรังสี ยู วี เอ รังสี ยู วี บี ที่เรานั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องใช้ชีวิตในทุกๆวันนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดทั้งฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าปัญหาสิวเกิดขึ้นได้ง่ายครับส่วนอย่างที่สามเราก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันเมื่อเราต้องมีการใช้เทคโนโลยีในการทำงานในทุกๆวันนะฮะไม่ว่าจะเป็นจอคอมหรือว่าสมาร์ทโฟนที่บางทีเนี่ยวันหนึ่งนะเราใช้มันเนี่ย เจ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวก็อาจจะมีปัญหาหรือผลกระทบกับดวงตาของเรานั่นเองครับและอย่างที่สี่คือปัญหาที่เราเนี่ยออกไปข้างนอกเจอคนหมู่มากหรือว่าไปที่สาธารณะเนี่ยอาจจะเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงความไม่มั่นใจนั่นเองครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าคุณเนี่ยไม่ได้มีการใส่ใจดูแลสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่วันนี้เนี่ยอยากจะหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองนะฮะก็เลยอยากจะมาแนะนำตัวช่วยในการดูแลสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Bizzler ตัวนี้เลยนะครับที่จะจำหน่ายโดยบริษัท The Gem Innovation จำกัดนั่นเองนะครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นตัวช่วยในการบำรุงฟื้นฟูแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณนั่นเองนะครับและตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเขาได้เลขอย.แล้วก็โรงงานการผลิตของเขาเนี่ยได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี อีกด้วยนั่นเองครับสารสกัดของเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเด่นๆเลยเนี่ยก็คือสารสกัดจาก เอส โอ ดี Melon จากประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะฮะที่จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงที่เป็นตัวช่วยในการต่อต้านริ้วรอยหรือว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองครับและนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีสารสกัดอื่นๆที่อัดแน่นกว่าอีกยี่สิบชนิดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากกีวีสารสกัดจากดาวเรืองสารสกัดจากแอลกลูตาไทโอนสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแล้วก็สารสกัดอื่นๆอีกมากมายเลยที่เป็นตัวช่วยในการดูแลผิวของเราแล้วก็ลดปัญหาพวกสิวฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเองครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีตัวช่วยนะฮะในการดูแลหรือว่าบำรุงสายตาด้วยก็คือเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นบิวเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วก็โกจิเบอร์รี่นะฮะที่มันจะมีวิตามินซีค่อนข้างที่จะสูงนะฮะในการบำรุงดวงตาแล้วยังเป็นตัวช่วยในการดูแลเรื่องผิวพรรณอีกด้วยครับและก็ยังมีสารสกัดจากกุหลาบจากเทือกเขาแอลป์นะฮะที่เป็นตัวช่วยในการทำให้กลิ่นกายของเราเนี่ยรู้สึกถึงความมั่นใจแล้วก็มีกลิ่นหอมทุกอนูขุมขนนั่นเองครับ สำหรับวิธีการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Bizzler ตัวนี้นะครับก็ทานได้แบบง่ายๆเลยข้างในเนี่ยเขาก็จะทำออกมาในรูปแบบของซองนะฮะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบซองนะฮะหนึ่งซองเนี่ยปริมาณสามกรัมนั่นเองครับให้เพื่อนๆนั้นฉีกซองผลิตภัณฑ์แล้วก็กรอกลงบริเวณใต้ลิ้นแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆนะฮะทานวันละหนึ่งซองเป็นประจำในทุกๆวันนั่นเองครับหลังจากที่ใหม่เนี่ยได้มีการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Bizzler ไปแล้วนะครับก็อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการทานว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงคือรสชาติของเขาเนี่ยก็จะเป็นรสชาติแบบหวานอมเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นของเมลอนกลิ่นของกุหลาบแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันซึมเร็วด้วยนั่นเองนะฮะก็กรอกตรงบริเวณใต้ลิ้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องกรอกตรงบริเวณใต้ลิ้นทำไมเราถึงไม่ชงดื่มนะครับเพราะว่าตรงบริเวณใต้ลิ้นของเราเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดดำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะซึมเร็วแล้วก็นำไปใช้งานได้เร็วกว่าการที่เราเนี่ยชงดื่มหรือว่าผ่านกระเพาะของเรานั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อเราทานเป็นประจำก็จะเป็นตัวช่วยในการดูแลทั้งสุขภาพด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องของผิวพรรณหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยอยากจะหันมาดูแลใส่ใจทั้งสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณก็แนะนำสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เลยครับ